ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้แอดกะเดินทางมาอยู่ที่วัดกุดแห่นะคะ เมื่อนี้ค่ะท่านผู้ชมพระอาจารย์ โนนย่อนะคะ วัดโนนย่อเพิ่นกะได้มาทำพิธีนะคะ ขอหวยอยู่ที่ วัดกุดแห่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเมื่อนี้นะคะ วันที่สามเนาะค่ะวันที่สาม สิงหาคมนะคะ พระอาจารย์โนนย่อเพิ่นก็ได้ มาทำพิธีขอหวยเนาะค่ะ วันที่ผ่านมานะคะ แอดกลับไปตามอยู่ที่ วัดป่าโนนย่อนะคะท่านผู้ชม กับ พระอาจารย์นะคะ เพิ่นกะ ให้ตัวเลขแนวทางมาถูกมาเก้างวดแล้วเนาะค่ะ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้จะเป็น งวดที่สิบนะคะ ในมือนี้ค่ะท่านผู้ชมอย่าพลาดนะคะอย่าพลาดเด้อค่ะ มาเบิงน้ำกันค่ะว่าพระอาจารย์เพิ่นจะ ได้ตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ ตอนพระอาจารย์นั่งมันบ่ค่ะ
อืม
เห็นเป็นเห็นข้างหน้าเป็นจังใดก่อค่ะ
บ่บ่ บ่มั่นใจไหมแต่ว่าเห็นตัวหลังเป็นหาตัวนึง
เห็นข้างหลังนี่หาชัดเนาะค่ะ
อืม
ตัวข้างหน้าบ่ชัดแม่นบ่ค่ะ
เออ
โอ้เห็นบ่ค่ะอาจารย์
อืมแต่ว่าตัวหน้าบ่ชัดเห็นแต่หา มันเป็นยังไง มันขาวไปแล้วแบบนี้ปึ๊ดไปเลย
ค่ะ
ข้างหน้าบ่ชัดเห็นแต่ตัวหลังตัวใดจ้ะ
แม่นเห็นแต่ตัวหาตัวเดียว
เห็นหา
อ่าอยู่ข้างหลัง
เห็นหาอยู่ข้างหลังเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวรอเบิ่ง
ข้างหน้าพระอาจารย์เพิ่นบ่ชัด
ตอนนั่งเนาะค่ะ ตอนนั่งสมาธิ
เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งตอนนั่งสมาธิตอนทำพิธี
บ่ตอนนำ
ตัวใดก็ครับที่พระอาจารย์เพิ่นเห็นครับ
หาหาเห็นเห็นตัวเดียว
เห็น
อีกตัวหนึ่งมันมันมันขาวมันขาวก็
เห็นหาตัวเดียว
เห็นหาตัวเดียวครับ
อาจารย์ขอเสียงนะครับ
ข้างข้างหน้ามันเป็นเลข คือบ่หนึ่งกับเจ็ดอ่ะอืม
โอ้บ่หนึ่งกับเจ็ดอะติ
อืม
แต่ตัวหลังเห็นเห็นชัดตัวนี้ตัวนี้เห็นชัดเห็นเป็นหา
เห็นหาชัดเนาะค่ะ
เห็นหา
เห็นหาชัดครับพี่น้องเดี๋ยวรออีกว่าซั่นอาจารย์ระวัง ตอนนี้ต้องรอขันน้ำมนต์บ่อาจารย์
แม่น มันมันหนักไรนั่งบ่ไหว
ตอนนี้อาจารย์กำลังภาวนาเพิ่นบอกว่าเห็นหาตัวเดียวเด้อครับเด้อเดี๋ยวต้องรอขันน้ำมนต์พระ
ครับครับครับ ที่เห็นชัดคือ
ทุกอย่างเลย
อาจารย์
หาครับ อาจารย์เพิ่นเห็นหาชัดแต่ว่าตัวหน้านี่บ่หาบ่หนึ่งกับเจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง
เป็นล่างล่างล่างขาวๆไปเลย
เป็นล่างๆขาวๆไปเลย
เห็นตัวเดียว
ค่ะก็ฟัง ขันน้ำมนต์นำพระอาจารย์ต่อค่ะ
ขณะนี้
มันหาสิมาบ่ เนาะมันหาสิมาบ่
ผมก็ว่า
หาสิมา
พระอาจารย์เป็น
มันเป็นจังซี่มันเป็นจังซี่
เป็นยังแล้วเป็นเห็นแล้วตัวเลขครับ
อืม อันนี้มันขึ้นมาจังซี่แล้วมันก็จางไปเลย อืม
หาไทยเนาะค่ะ
มันขึ้นมาจังซี่นี่
ไทย
แล้วก็จาง ว่าหูมันสิขึ้นมันสิลงไหม
สิลงหรือสิขึ้น
เป็นหาไทยนะครับ
หนึ่งค่ะ
รอเบิ่งน้ำตาเทียนน้ำเนาะค่ะรอเบิ่ง
รอเบิ่งน้ำตาเทียนเด้อ
แต่ว่า
มันยังได้ก็เป็นเป็นหนึ่งแหละเนาะเป็นแนวอื่นบ่ได้ครับตรงๆมันสิ
แต่พระอาจารย์ก็ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิขึ้นไปข้างบนหรือว่าสิลงข้างล่างเนาะค่ะ
อืม
รอเบิ่งตอนพิธีอีก
ค่ะ แต่แน่ๆนี่วิ่งหา
เพิ่นให้หามาไว้เป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วล่ะ
หนึ่งหาเท่านั้นครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับชัดเจน
หาไทยเลย
วิ่งห้านะคะ
นี่ตัวนี้แหละตัวนี้บ่เห็นมันโหเป็นหยังบ่บอกบ่ได้บอกว่าได้ดอกอันนี้มันโห
เขาคนขีดจังสันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมันขาวไปเลยมันขึ้นมาปั๊บแล้วขึ้นก็น่าจะเป็นเส้นขาววืดออกไปอ๋อ อันนี้ก็หายหาย
ขันน้ำมนต์เบิ่งก่อนมันมันสิโตที่ว่าเขียนหานี่มันสิเป็น
งงเหรอ
ขันน้ำมนต์บ่
เป็นเลขหาไทยด้วยครับท่านผู้ชม
อืมหาไทยเป็นหาไทยเอาเป็นหาอังกฤษ
หาไทยครับผม
อืม
ส่วนมากเด็กสมัยเก่าสิเป็นแบบนี้หมดเนาะ
มันเป็น เป็น ปูมันบ่
ครับเป็นปู
ค่ะ
ปูสมัยเก่าคนปูสมัยเก่าครับ
ปูกุดแห่ค่ะ
ปูปู
ปูแห่
ปูปูกุดแห่ค่ะค่ะอาจารย์
นี่นะภูมิปูกุดแห่นี่ป้ายเพิ่นป้ายปูกุดแห่นะครับเออปูกุดแห่ ครับเป็นสถานที่ของเพิ่น
มันมักสิบางตัวนึงแหละครับงวดที่ผ่านมาผมมานั่งกับ เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้านี่ผม
บ่
บาทเพิ่นว่าเอื่นบ่ชัดเจนว่าซั่นค่ะ
เพราะว่าเจตูสิทิ้งไว้นี่ละ
คุณพ่อเป็นคน เลือกมันบ่ค่ะ
ครับครับครับ
อ๋อเพราะว่าทุกครั้งที่จะทำ
เราขันแล้วเลือกเขาดี
อ๋อค่ะ
พอขันผมไปขันไปเอานี่ส่วนมากจะไปสามคน
อ๋อต้องคุณคุณพ่อ
เลขยังสีงามครับเลขยังสีงาม
ค่ะ
งวดสามตัวเต็มเต็มๆก็คือว่าไปแค่สามคน
สามคนครับ
ไปสาม
เลขมันสีงามออกมางามเลย
แต่ว่ามือนี้มาสองคน เนาะค่ะ
มัน
มันเหมือน
มากันทุกคนที่เรา
ค่ะ
ไฟนะครับ
ท่านอยู่ฟังคุณ
หวานเหมือนไฟ
เดี๋ยว
ไฟไฟไฟแก่ยางยากอีก
เอ้าบ่มีหม่องเขาพานลง
เจ้า
ค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์เพิ่นจะเริ่มพิธีแล้วต้องออกไปรอข้างนอกนะคะ
เรา
ตั้งตั้งกล้องไว้ด้วย
ตั้งกล้องไว้แล้วต้องออกไปข้างนอกเนาะค่ะ
นะเขาไป
เขาไปเบิ่งเอาเด้อค่ะเตรียมสมุดปากกา
เพิ่นออกไปก่อนเฮาเฮาต้องเข้าไป
อ่า
เพราะว่าแอดมินค่ะ
เขาไปยก
ออกไปข้างนอกเพราะว่าต้องการความสงบ แซวบ่ได้ค่ะ
แซวบ่ได้
อยู่ข้างในแซวบ่ได้ออกไปนอกแซวอย่าแซวเด้อ
ข้างนอกก็บ่ให้แซว
ก็ไม่เที่ยว
ว่าเป็นนกเก็บนกจอก
ภาวนาให้มันออกเลขงาม
ไปไกลๆนะครับครับผม ตั้งกล้องไว้
ต้องอยู่ใน
อดใจไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่าเว้า
บ่ฮอดปานนั้น
ค่ะท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเบิ้งหลายให้เขาไปเบิ้งแต่ละคนเนาะค่ะ เพราะว่าก็บ่อยากเข้าไปแออัดนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นจะไป
เนี่ยเนี่ย
นี่เด้อค่ะ เป็นเลขคู่ปูกุดแฮนะคะ
พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อค่ะ
อ่าคืองามทบานนี่ค่ะ
ตีเอาเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย
งวดนี้งวดที่สิบ
เออเป็นตัวใดเนาะค่ะ
งวดที่สิบ
อ๋อสิบงวดซ้อนแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ
สิบงวดแล้ว
ต้องบอกแล้วว่าสิบงวดซ้อนนะ
เจ๊ตัวเจ๊ตัวเห็นเป็นตัวใดค่ะ
เป็นตัวใด
หกแปดห้าบ่ค่ะแปดไพ่บ่หรือสองบ่นี่
สามโตบอกว่าแม่นหาแล้วข้างหน้า
มันมันอยู่ด้านไหนครับนี่
ต้องรอพระอาจารย์นะคะ
รอพระอาจารย์พุ่นแล้วค่ะ
ตรงเบื้องด้าน
เก้า
มันบ่ถือว่าสั่งคุณพ่อว่า
มันบ่ถือคนสิมาเลี้ยงให้อีก
ครับเด้อเด้อเบิ่งเด้อ
พี่น้อง
ครับรอสักครู่นะครับ
ต้องตีเอาเด้อ
เดี๋ยวรอนะคะท่านผู้ชมแอดจะบ่ไปนี่น้ำมูนะคะ แต่ว่าตัวเลขได้แน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮารออยู่ข้างนอกนะคะ รอนะคะ เพราะว่ามันแออัดเนาะค่ะเฮาก็ต้องอยู่ข้างนอกนี่นะคะ ได้ยินว่าสามสองห้าแล้วค่ะ อ้าวเพิ่นยิ้มไว้แล้วค่ะ ซื้อไว้แล้วบ่ค่ะ
พระมายังแล้วมายัง
ซื้อไว้แล้วบ่ค่ะ
จะลืมแล้วกลับ
มาขายแต่ว่าสิซื้อกันจ้ะ
อ๋อมา
มาขายลอตเตอรี่จ้ะ
อ๋อมาขายลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เร็ว ลอตเตอรี่เอาเร็ว
พระอาจารย์เพิ่นนิมิตก่อนจะมาแม่นบ่คะแม่เพิ่นว่าจังไดก่อค่ะ
ท่านบอกเลยตามไม่เดี๋ยวจำไม่ผิด
เพิ่น ค่ะ นี่รอฟังคุณแม่ผู้ติดตามมานะคะ
ท่านบอกว่าท่านนั่งนิมิตเมื่อคืนนี้ท่านจะไม่ได้นอนเลย
ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านจะมาที่วัดกุดแห่เนี่ย
ค่ะ
อ่ายังไงก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาถ้าโดยเห็นถ้าเห็นเลขอะไรให้ซื้อเอ่อลอตเตอรี่ไว้ แต่เผอิญลูกศิษย์ไม่ค่อยมีปัจจัยไม่มีตังค์
อ๋อ
ก็เลยบอกให้เขาซื้อ
ให้ซื้อลอตเตอรี่เพราะว่ายังไงลอตเตอรี่ได้แน่เข้าแน่นะคะ
ได้ ใช่
เด้อค่ะได้ยินมาแล้วสามสองหาเดี๋ยวค่อยรอเบิ่งตัวเลขนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันกะรู้สึกว่ามันจะแออัดนะคะ แอดจะบ่เข้าไปนะคะต้องรอเนาะค่ะ
ได้พิจารณา
ขอขอทางนี่ค่ะ
เห็นเป็นตัวเลขที่เป็นเขียนได้บ่ครับ สามสองห้า แล้วก็หาหนึ่ง หาหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ ครับผม
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ก็อยู่คนละด้านนะครับ
มันมันได้คนละมุมเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าแม่นอยู่ครับได้คนละ
ภาพสัญญาณบ่ชัดเจน
แอดไลน์ฮะแอดมัน
ค่ะกล้องหลายตัวหลายคน
ผ้ารวยเด้อ
แล้วผมจะยกเป็นเลขกระดาษอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สอผ้ารวยก็ดี
จดก่อนกันจดเพิ่มเติมมัน
ซึ่งผ้ารวยก็ดี
เอาลอกจากอาจารย์แล้วนี่เอานี่เบิ้งกล้องเบิ้ง
แปลงทั้งวัดกุดแห่นะครับ พี่น้องถ้ามีโชคมีลาภในจำนวนเลขในชุดนี้นะครับก็อย่าลืมมาทางวัดกุดแห่ซึ่งหกเดือนที่ผ่านมานะครับ พี่น้องจำได้บ่ครับคนเต็มบริเวณวัดนี้ เริ่มจากเมื่อนี้ต่อไปฮอดวันที่สิบหกคือเมื่อจะคนจะได้เต็มลานวัด บริเวณวัดกุดแห่ของเฮานะครับ นี่ครับ ท้ายคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีกันทุกคู่ทุกคนนะครับ เด้อ สวัสดีครับ